LG เครื่องนี้ นะครับ LG ลูกค้าบอกว่าอะไร มัดดีจ้ะนะ ลูกค้าบอกว่ารู้สึกว่าจะแบตมันเสียนะครับนะแบตเสียเพิ่นว่านะครับแบตเสียกับแบตเสีย อ่านะครับตัวนี้มันจะเป็นนิ่มๆหน่อยนะครับ ที่เขามามัดเนี่ยน่าจะเป็นขอบยางกางเกงในนะครับนะกางเกงในซึ่งมันขาบานไปแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ แต่หัวยางมันยังดีอยู่ก็เลยเอายางยืดตัวนี้มามัดสายไฟได้เลย มันเปิดขึ้นมามันเป็นไฟแดงนะ ผมลองแล้วเมื่อครู่หน้าจอไม่ขึ้นนะครับ มันเป็นไฟแดงๆอยู่นี่เฉยๆนะครับ หน้าจอไม่มีอะไรเลย เนี่ยนะแดงนี่เห็นไหมเห็นไฟแดงไหมนะครับ หน้าจอไม่มีมีแต่แดงๆกดพวกนี้ก็เฉยเลยครับนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะนะ มิดจีรีเลยเนี่ย โอเคครับ เป็น ซี เอฟ สอง ศูนย์ ดี หนึ่ง ศูนย์ เค ดับเบิลยู นะครับนะ นะครับ โอ้สวิตช์เปลี่ยนใหม่ด้วยนะ โอเคนะครับโอ้ทำไมซีมันอ้วนแบบนี้นะครับโอ้สวยงามมากเลยนะซีอ้วน ซีอ้วนเหมือนลิงอ้วนเลย แล้วทีนี้ผมกดสวิตช์แล้วมันไม่ไม่เปิดมานะครับ มันมีเหมือนอะไรเป็นชื้นๆเนี่ย แต่ว่ามันก็แห้งแล้วล่ะนะครับ มันเหมือนไป โดนอะไรสักอย่าง โดนน้ำโดนอะไรบ้าง นี่เครื่องไม่ทำงานนะครับ เวลานี้กดสวิตช์ พวกนี้ก็ไม่ตอบสนองเลย น่าจะเป็นที่สวิตช์จนพวกนี้มีปัญหาหรือเปล่าครับ ไม่รู้สิ เปิดมีไฟเข้านะครับ แต่ว่าฮอไม่สตาร์ท เครื่องไม่สตาร์ทขึ้น ผมพยายามกดสวิตช์ตัวนี้ก่อน มันก็ยังไม่มีอะไรเลยนะ โอเคนะครับ ทีนี้เอ๊ะมันมีไฟเลี้ยงไหมนะครับ ถ้ามันเปิดไม่ติดมันมีไฟเลี้ยงไหมเนี่ย ยังไม่ได้ดูด้านล่างของวงจรนะครับ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูด้านล่างก่อนนะครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับ อ่า ส่วนมากแล้วเนี่ย มันจะเป็นที่ซีบวมนะครับ เพราะว่าเครื่องมันอยู่ในสภาพเก่า นานมาก เดี๋ยวเดี๋ยววัดไฟก่อน ในกรณีที่ไฟเข้าแล้วเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ สายหนึ่งเส้นจับกาวนะครับ ผมก็เอามาหนีบไว้สปริงนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟก่อน เดี๋ยวนี้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ไฟร้อยได้ไหมครับ ไฟร้อยได้ร้อยสิบนะครับ เดี๋ยวนี้ฮอไม่ทำงานนะครับ นะครับฮอไม่ทำงานนะครับ เอ่อดูไฟต่ำ ไฟต่ำที่ที่นี่นะครับ เอ่อเท่าไหร่วะเนี่ยเออเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ลายตาแล้ว จุดนี้นะครับจุด ซี แปดสามหนึ่ง นะครับ มันจะเป็นไฟต่ำมาเลี้ยง ไอ ซี แปดสี่สี่ นะครับซึ่งเป็น ไอ ซี Regulator นะครับ ดูที่แปดสามหนึ่งนะครับ อ๋อจะเป็นเหมือนกันไหมเนี่ย ไหนอะไหนอะ นะครับนะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แปดสามหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ามันจะอยู่ใกล้กับ มันอยู่มันจะอยู่ใกล้ขาที่สิบสี่ของหม้อแปลงนี่ครับเยื้องมาปุ๊บหนึ่งเนี่ยมันจะเจอแปดสามหนึ่ง วัดเห็นเจ็ดโวลต์นะครับโอ้เดี๋ยว วัดเห็นเจ็ดโวลต์นะครับเดี๋ยวนี้ จริงๆแล้วไฟตรงนี้มันต้องเยอะกว่านี้หน่อยนึงนะ ตรวจสอบ C มันสักหน่อยนะครับ ตรวจสอบตรวจสอบ ซี แปดสามหนึ่ง นะครับ มันอาจจะเป็นที่ C ตัวนี้แห้ง ก็เป็นได้นะครับ โอ้ยทำไมมันสวยจังเลย เอามันคืองามแต่เรา โอ้ทำไมมันสวยจังเลยเนี่ย โอ้ยชักจะไม่ใช่แล้วนี่นะโอเคนะครับเดี๋ยวหามาใส่นะครับเดี๋ยวพันไมโครสิบหกโวลต์ เดี๋ยวลองก่อนนะครับทำไมมันสวยจังเลยนึกว่ามันจะแห้ง อ่าดูก่อนนะครับเอ๊ะไฟทำไมมันเหลือแค่เจ็ดโวลต์นะครับ ตัวนี้มาห้อยไว้อย่างนี้ก่อนนะให้ดูง่ายนะ โอ้สีสวยเลยนะครับ มันน่าจะแห้งนะผมว่าไม่แห้งเลย เอา นี่นะ เอามา อ่ะดูกันสักหน่อยนะครับ เสียบปลั๊กนะครับอ้าวเครื่องติดนะฮะ ได้เท่าไหร่ครับ นั่นไงครับเก้าโวลต์เห็นไหมเห็นไหม ดูนะดูนะเพื่อนนะ ดูดูตรงมิเตอร์นะ เห็นไหมได้เก้าโวลต์นะ นะครับ หาเห็นแล้วเนี่ย ดูใหม่ไหม เอาให้ใครสงสัยนะ เดี๋ยวบอกว่าผมจกตาอีกโอ้ วิทย์จกตา ดูนะครับ เอา C ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เจ็ดโวลต์นะ เห็นไหม เจ็ดโวลต์นะจ๊ะ เห็นไหมเห็นไหม ก็เห็นนะตัวนั้นไม่ตาอยู่อ่ะโอ้ C ตัวนี้พันไมโครนะครับสิบหกโวลต์ เนี่ยตัวนี้นะ มันแห้งแล้ว เอา C ตัวนี้ซึ่งเป็นพันไมโครเหมือนกัน แต่ว่ามันสามสิบห้าโวลต์ตัวนี้เพราะว่าเอ่อ <laughs> มันไม่มีสิบหกโวลต์ ก็เลยหยิบตัวนี้มาลองก่อน มันก็เลยได้พันไมโครนะครับ ก็เอาพันไมโครสิบหกโวลต์นั่นแหละมาใส่เด้อ พันไมโครใส่เข้าไป เอาได้เท่าไหร่ดู เนี่ยติดแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมได้เก้าโวลต์เห็นไหม เห็นไหม เห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นนะครับ เอาเอาแบบเท่ๆกว่านี้ไหมเอาแบบเท่ๆกว่านี้เอาเท่ๆกว่านี้ เอาเท่เท่เท่ เอา เอาไป เอาไป กำลังทำเท่ๆนะครับนะ เดี๋ยวผมจะหา C ที่เอานี่แหละ C ห้างๆนี่แหละ C ห้างๆที่คิดว่าดี สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัด อ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดใส่ลองดูมันจะเป็นยังไงเอออันเก่ามันพันเนี่ย แล้วว่าไปไหนอ่ะ โอ้ เออ มันสีได้อยู่นะ เออ นะนี่คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโครฟารัดคิดว่าห้างแล้วนะครับนะ โอ้ยทำอะไรเล่นๆนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ ชีวิตผมเล่นมากเลยนะเพื่อนนะแม้กระทั่งทำเล่นๆเนี่ยจะมีคนดูไหมครับส่วนมากไม่มีคนดูนะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่สร้างอาชีพแต่ไม่ค่อยมีใครดูเลยนะไม่เป็นไรนะ ทำงานได้ด้วยดู ได้เก้าโวลต์เห็นไหม ก็แสดงว่าในส่วนนี้ C ตัวนี้เสื่อมอย่างมาก นะจ๊ะในพันไมโครสิบหกโวลต์ตัวนี้เสื่อมอย่างมากเลย นะครับ C ตำแหน่งที่ อืม C ตำแหน่งที่ แปดสามหนึ่ง โอเคไหม ถ้าเกิดว่าเรามีมิเตอร์วัด C ก็วัดดู ผมก็มีอยู่แต่มันไม่รู้มันไปไหนแล้วล่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากแล้ว C ผมจะไม่ค่อยวัดค่ามันมันจะหลงทาง C ไปวัดมันหลงทางโละเลย ถ้าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยไปวัด ถ้าไปวัดมันมันหลงทางพวก C เนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยไม่เหมือน R นะ R วัดดีอยู่ แต่ว่า C วัดแล้วหลงทางนะครับ วัดได้เอาใส่ไม่ทำงานอย่างนี้นะ เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆดูเอาเท่ๆเอาแบบโกโก้เนี่ยครับ โกโก้เสื้อนี่ ว่างเนาะ ซ่อมทีวีไปสี่เครื่องแล้วเนี่ย เอาดู ตัวนี้ตัวมันเสื่อมนะ เอาดู มันจะดึงดืดไหมดึงโอ้ดึงอยู่เว้ยเอาไหมดึงดืด อันนี้ ดึงดืดถึงนี่นะ เนี่ยตัวคิดว่าไม่เสื่อม ดึงดืด ดึงดืด สลับขา ดึงดืดถึงนี่เลยเห็นไหมถึงนี่เลย ตอนนั้นถึงนี่ตัวนี้ถึงนี่ซีตัวนี้นะครับเสื่อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนก็หามาเปลี่ยนซะ ทีนี้เพื่อนก็ตรวจสภาพร่างกายของซีตัวอื่นด้วย โอ้โหนะครับเห็นไหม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 ครับ ซีตัวนี้ก็ดูสวยนะมันไม่ได้ บวมขึ้นมานะครับเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้การนะครับ ด้านล่างไหมเออด้านล่างค่อนข้างแข็งนะครับ นะครับตัวนี้นะ เป็นสาเหตุแห่งการเปิดไม่ติดได้ด้วยนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตำแหน่งแปดสามหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนมองลงมานะครับ อยู่นี่นะครับนะ ก็หามาใส่ซะ หนึ่งพัน ไมโครสิบหกโวลต์นะครับ ที่ผมเอามาทดสอบให้ดูนั้นมันเป็น พันไมโครสามสิบห้านะครับ อืมเราหา พันไมโครคือโวลต์สูงกว่าได้นะ โวลต์สูงกว่านะได้ใส่ได้เลยสีไม่แตกไม่เสียในวงจรหรอก แต่ว่ามันจะควบคุมแรงดันไม่อยู่เวลาไฟมันเกินมาซีตัวนี้มันจะคอยดึงไว้ด้วย แต่ว่าในกรณีที่มัน มันใส่ค่ามากเกินไปมันก็จะคุมได้ไม่อยู่ถ้าเกิดว่าวงจรทำงานผิดพลาดไฟมันก็จะเกิน นะครับเป็นแบบนั้นด้วยนะสี่คุณสมบัติมันแบบนั้นด้วยนะครับ
มาให้ด้วยรุ่นอื่นยังไม่มีนะครับ รุ่นนี้มีไม้พายสายเข้าแล้วนะครับคุณผู้ชม
โอ้มีไม้ไผ่พร้อมมามันจะจื้อ
สายเข้าแล้วสามเครื่องใหญ่ย้ำว่าสามเครื่องใหญ่
แบบคักพี่น้องเอ้ยมีฮอตไม้ไผ่บานเนี่ย
โอ้ใหญ่จริงๆทุกค่ะนอกจากนั้นเราจะมาพิสูจน์กันนะคะว่า
พี่แค่
นะครับเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับแอลจีตัวนี้นะครับเสร็จ
เปรียบเทียบกันใช่ไหมคุณผู้ชมว่า
ให้ดูพี่
ที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
นี่
ช่างวิทย์เลิงทาก็คงต้องจากไปนะ
แล้วดูคุณผู้ชมผู้ตาย นี่ถ้าเกิดว่าคุณโขกเองนะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะ
ระวังมันจะเข้าตาด้วยคุณ
สำหรับคลิปนี้ก็นี่เลย
กระเด็นกระดอนครับอย่าลืมนะครับว่าตัวฝามีขอบ
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ